ตามรอยฮอยผู้ไท ชุดนำฮอยนายตา หาทางมาย่าปู่ จุก 19 เว้าพื้นการนับศก หรือศักราชแบบโบราณ คือ รัตนโกสินทร์ศก กับจุลศักราช กับเว้าเรื่องเมืองผู้ไท พรรณานิคม หม่องกำเนิดพระอริยสงฆ์ผู้ไท คัดมาจากทวิน เกสรราช ประวัติผู้ไทบางส่วน ข้อมูลจากวรากร blogspot.com มหัศจรรย์ .com ขอขอบคุณผู้เรียบเรียง ขออนุญาตเผยแพร่เด้อ คำว่าจุลศักราช ย่อว่า จอจาน จุด ศอศาลา จุด ตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. 1182 โดยพระเจ้าโพผาสรหัน กษัตริย์พม่า จุลศักราชจังน้อยกว่า พ.ศ. อยู่ 1181 ปี สมัยโบราณ การนับวันเดือนปีใหม่ของจุลศักราช ใช้แบบจันทรคติ จึงมิสามารถระบุวันที่แน่นอน โดยกฎคัมภีร์สุริยยาตระบุว่า วันขึ้นปีใหม่อยู่ระหว่างขึ้น 6 ค่ำเดือน 5 ถึง 5 ค่ำเดือน 6 เพื่อความสะดวก จึงกำหนดวันขึ้นปีใหม่กลางเดือนเมษายน ฮ้องว่าสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน ว่ามหาสงกรานต์ วันที่ 14 เมษายน ว่าวันเนา วันที่ 15 เมษายน ว่าวันเถลิงศก หรือขึ้นปีใหม่ ไทยใช้จุลศักราชในการคำนวณทางโหราศาสตร์ บอกปี ในจารึก ตำนาน จดหมายเหตุ พระราชพงศาวดาร และเอกสารราชการ จนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 จึงเลิกใช้ มาใช้รัตนโกสินทร์ศก หรือ รอเรือจุด ศอศาลาจุดแทน การฮ้องศกหรือเลขศกตามเลขท้ายปี ใช้ฮ้องตามเลขท้ายปีจุลศักราช นิยมเว้าคำบาลี คือ ลงท้ายด้วยเลข 1 ว่าเอกศก ลงท้ายด้วยเลข 2 ว่าโทศก ลงท้ายด้วยเลข 3 ว่าตรีศก ลงท้ายด้วยเลข 4 ว่าจัตวาศก ลงท้ายด้วยเลข 5 ว่าเบญจศก ลงท้ายด้วยเลข 6 ว่าชศก ลงท้ายด้วยเลข 7 ว่าสัปปตศก ลงท้ายด้วยเลข 8 ว่าอัฏฐศก ลงท้ายด้วยเลข 9 ว่านพศก ลงท้ายด้วยเลข 0 ว่าสัมฤทธิศก ตัวอย่างการใช้ในหนังสือโบราณ ลุจุลศักราช 1197 มะแม่ สัปปตศก พ.ศ. 2378 เจ้าพญาธรรมา เป็นแม่ทัพ ยกไปตั้งที่หลวงพระบาง จุลศักราช 1197 ลงท้าย 7 จั่งว่าสัปปตศก ตัวอย่างที่ 2 จุลศักราช 1198 วอก อัฏฐศก พ.ศ. 2379 ลงท้ายด้วยเลข 8 จั่งว่าอัฏฐศก ส่วนรัตนโกสินทร์ศก เริ่มนับเมื่อตั้งกรุงเทพฯ เมื่อ พ.ศ. 2325 บัดนี้ละพาพี่น้องลูกหลาน ข้ามภูพานไปทางสกลนครจักหน่อย พี่น้องเก่าเมืองพรรณนา ต้นทางเมืองวังคือเดียว เหง้าอุทลักษ์ เขาบ่าวลอยเล่ กับเหง้าสาวแน่น ห่มปัสสาพุ้นละ เอาย่อๆ พอสังเขป พ.ศ. 2385 ราชวงศ์อินเมืองสกลนคร ไปเกลี้ยกล่อม หรือไปโยะออยเอา ครอบครัวเมืองวัง เพื่อตัดกำลังของโยน ท้าวโฮงกลาง หรือสี ลูกเจ้าเมืองวัง ท้าวโพน ท้าวราชวัง หลานเจ้าเมืองวัง อพยพมาในเขตเมืองสกลนคร ตั้งบ้านเรือนชั่วคราว อยู่บ้านผาขาวพรรณนา พร้อมนำความกราบบังคมทูล ยกบ้านผาขาวพรรณนาขึ้นเป็นเมืองพรรณนา พ.ศ. 2387 เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โปรดให้ยกฐานะบ้านพังพร้าวขึ้นเป็นเมืองพรรณานิคม ขึ้นกับเมืองสกลนคร บ้านผาขาวพรรณนาอึดนำ เกิดโรคคุดทะราดหรือขี้ทูด จั่งมาตั้งอยู่บ้านพังพร้าว โปรดเฮอท้าวโฮงกลาง หรือสี เป็นเจ้าเมือง ที่พระเสนาณรงค์ ท้าวราชวัง เป็นอุปฮาด ท้าวโพน เป็นราชวงศ์ ท้าวเพพานคีรี เป็นราชบุตร พ.ศ. 2427 พระเสนาณรงค์ หรือสี ถึงแก่กรรม จั่งตั้งราชวงศ์สุวรรณรักษาการ ราชวงศ์สุวรรณได้รับโปรดเกล้าเป็นเจ้าเมือง จนฮอด พ.ศ. 2435 พระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระศรีณรงค์ หรือสุวรรณ พ.ศ. 2440 เป็นตำแหน่งกรมการเมือง เปลี่ยนตำแหน่งพระเสนาณรงค์เป็นผู้ว่าราชการเมือง หลวงจำนง ราชกิจ หรือดี เป็นปลัดเมือง หลวงประสิทธิ์สงคราม หรือสุวัฒน์ ขุนรามภักดี หรือคำเกิด เป็นตำแหน่งศาลเมือง ขุนมหาดไทย หรือสา ตำแหน่งมหาดไทยเมือง ขุนขัตติยะ หรือขวัญ เป็นนครบาลเมือง ขุนสมบัติ หรือสัง เป็นคลังเมือง ขุนพิทักษ์ หรือหงส์ เป็นโยธาเมือง พ.ศ. 2445 เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นอำเภอ เป็นอำเภอพรรณานิคม พ.ศ. 2450 พระเสนาณรงค์ หรือสุวรรณลาออก จั่งตั้งขุนราชขันธ์ หรือขัน แทน พระอนุบาลสกลเขต หรือเมฆ ปลัดบริเวณสกลนคร ย้ายมาแทน พระเสนาณรงค์ หรือสุวรรณ เป็นต้นตระกูลสุวรรณรงค์ ตระกูลของพระอริยสงฆ์อาจารย์ฝั้น อาจาโร พระอริยสงฆ์ชาวผู้ไท เมืองพรรณานิคม เป็นหนึ่งในสี่เมืองที่ตั้งก่อน พ.ศ. 2415 ที่ไม่เคยถูกยุบ เว้าพื้นอริยสงฆ์ชาวผู้ไท พระอาจารย์ฝั้น อาจาโร เกิดวันอาทิตย์ ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 9 ตรงกับวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2442 อยู่บ้านม่วงไข่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรคนที่ 5 ของเจ้าไชยกุมาร หรือเมา ตระกูลสุวรรณรงค์ มรณภาพเมื่อวันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2520 เป็นธรรมยุติกนิกาย วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร พรรษา 57 เพิ่นเรียนระดับประถมศึกษา อยู่โรงเรียนบ้านโมงไข่ แล้วไปเฮียนต่ออยู่กับพี่เขย เป็นปลัดขวา อยู่เมืองขอนแก่น ตั้งเจอว่าละรับราชการ แต่เห็นความเป็นอนิจจัง ของผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ จั่งเปลี่ยนเจอบรรพชาเป็นสามเณร อยู่วัดโพนทอง บ้านบะทอง เป็นมหานิกาย เมื่อ พ.ศ. 2463 ได้ถวายโตเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ได้ขอญัตติเป็นธรรมยุติกนิกาย คือการบวชแบบพระป่าอีกเทื่อหนึ่ง เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2468 อยู่วัดโพธิสมภรณ์ จังหวัดอุดรธานี ได้พระธรรมเจดีย์หรือจูม พันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ อายุ 20 ได้อุปสมบทอยู่วัดสุทธิบังคม ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม ได้พระครูฟอง เป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นผู้สอนการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ออกพรรษาแล้ว เพิ่นมาอยู่วัดโพนทอง ได้พระครูสกลสมณกิจ เจ้าอาวาส และวิปัสสนาจารย์ ได้พาธุดงค์ไปหม่องต่างๆ ได้รับการยกย่องว่าเป็นอริยสงฆ์ ลูกศิษย์คนสำคัญ คือ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ 20 คือองค์ปัจจุบัน อัมพร อัมพโล อาจารย์ฝั้นเคยทำนายไว้ตอนเป็นพระหนุ่ม ว่าคันมีสิก ละได้เป็นสังฆราช และกะแม่นเผิง ตามรอยฮอยผู้ไท ชุดนำฮอยนายตา หาทางมาย่าปู่ จุก 19 เอาส่ำนี้เด้อ ขอบคุณที่กดติดตาม ชอบ แชร์ แบ่งปัน เฮอกำลังเจอช่อง rctanrong ขอขอบคุณหลายๆ สบายดี